นะแต่ว่า Legender ตอนนี้ผมมีทั้ง สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับทั้งขับสองขับสี่นะต้องบอกว่า เร้าใจทุกคันรีวิวไปเนี่ยคือช้าไม่ทันจริงๆนะครับชุดก่อนอันนี้หมดเกลี้ยงแล้วนี่คือคันใหม่ที่เพิ่งเติมเข้ามาตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ หรือ สองจุดแปด ขับสี่ ตัวท็อปสุดตัวบนสุดนะครับที่จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มทุกอาชีพเลย บางคนต้องการซื้อสดผมก็จัดให้เลยนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังเริ่มหาซื้อรถบ้าน นะครับมันทำให้การขายขายง่ายนะครับเพราะบางคนดาวเยอะ นะครับบางคนต้องการซื้อสดอย่างเงี้ยผมก็เลยหารถ รถบ้านมาขายให้นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องภาษีภาษีอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นแล้ว ราคานี้ได้เลยนะครับราคานี้ได้เลยจบจบกันเพราะว่ารอบก่อนก็โอเคเอารถเทสมาขายมันก็สวยอยู่สวยแหละแต่ว่าบางทีบางคนเขาต้องการดาวสูงหรือต้องการซื้อเงินสดเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของภาษีผมก็ขจัดปัญหาตรงนี้ไปไปเอารถบ้านมาขายให้ช่วงนี้ไปเฟ้นหาเพราะว่าบางคนที่เขา ซื้อขับเบื่อๆต้องการเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า Fortuner มันออกรุ่นใหม่มาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมก็ยังอยู่กับรถที่ผมขายแล้วก็เป็นกระแสอยู่ในทุกกลุ่มทุกขับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ก็แล้วแต่นะครับอยู่ในช่วงนี้ที่ส.ศักดากำลังขายดิบขายดีเลยแล้วก็ราคาถูกเร้าใจทุกคันแน่นอนนะครับแน่นอนถ้าใครติดตามอยู่ก็รู้เลยแล้ว เป็น Toyota Fortuner Legender แน่นอน นะแต่ว่า Legender ตอนนี้ผมมีทั้ง สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับทั้งขับสองขับสี่นะต้องบอกว่า เร้าใจทุกคันรีวิวไปเนี่ยคือช้าไม่ทันจริงๆนะครับชุดก่อนอันนี้หมดเกลี้ยงแล้วนี่คือคันใหม่ที่เพิ่งเติมเข้ามาตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ หรือ สองจุดแปด ขับสี่ ตัวท็อปสุดตัวบนสุดนะครับที่ล้านแปดกว่าแหละตัวนี้ตัวนี้เลยนะ ท็อปสุดก็ด้านหน้าของเขาก็คือง่ายๆคือตัว Legender ตัวนี้ไม่ต้องไปแปลงไม่ต้องไปแปลงหน้าเหมือนตัว ที อาร์ ดี ตัวก่อน คือมันผมว่ามันออกแบบมา ค่อนข้างดูดีหล่อลงตัวนะครับเป็นการตัดขาวดำนะครับเป็นไฟฟูลไฟ Full แอล อี ดี นะครับไฟ daytime คือครบหมดแล้วแล้วก็ ตัว สองจุดแปด สังเกตง่ายๆก็จะเป็น เรดาร์นะครับเป็นเรดาร์เป็นเรดาร์เป็นกล้องนะครับตัวนี้เป็น ใช้ในออปชันของ Adaptive Cruise Control นะตัวนี้ ก็คือเวลาสังเกตว่าปกติ สอง สองจุดสี่ สองจุดแปด มัน ถ้าวิ่งผ่านกันไม่สังเกตโลโก้มันจะแยกไม่ออกนะครับมันจะแยกไม่ออกแต่คนที่ใช้ Fortuner เขารู้อยู่แล้วแหละแต่ผมบอกเฉยๆนะครับบอกย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าตาของ Legender สอง สี่ สองจุดแปด คือหน้าตากิวเดียวกัน กิวก็จากหน้าตัวเดียวกัน เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น สองจุดแปด ดีเซลเทอร์โบนะครับเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High ก็ตัวแรงสุดณปัจจุบันนี้ที่ที่ใช้ใน อ่า พี วี ในของของ Toyota ตั้งแต่เคยมีผลิตมาก็คือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าบิด ห้าร้อย คือตัวนี้ ยังไม่มีแรงกว่านี้นะใน Toyota Fortuner นี่คือบล็อกที่ที่ดีที่สุดและก็แรงที่สุดณปัจจุบันนะครับแต่ส่วนจะว่าจะเหนียวเท่ากับ เค ดี ไหมไม่ยังไม่รู้เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะแต่บอกว่าเป็นรถที่แรงสะใจแน่นอนนะครับตัวนี้ติดตั้งมาเพิ่มนะครับเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงติดตั้งมาเพิ่มปกติมันจะเป็นตัวแบบแมนมือนะครับแบบค้ำเอาอันนี้อันนี้เจ้าของเดิมก็ติดมาเพิ่มก็สไตล์ของผมก็เอามาขายก็คือเน้นรถสวยเดิมอยู่แล้ว สวยเดิมโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับอยู่แล้วนี่คือสไตล์การขายเพื่อความสบายใจเพราะลูกค้าเองอยู่หลายที่นะครับซึ่งเมื่อตัวนี้เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ผมขายเท่ากันหมดนะครับขายถูกๆกันเลย หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งสี่เก้าเก้า ล้านและรถผมคัดมาช่วงนี้นะครับผมอยากจะตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มทุกอาชีพเลยบางคนต้องการซื้อสดผมก็จัดให้เลยนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังเริ่มหาซื้อรถบ้านนะครับมันทำให้การขายขายง่ายนะครับเพราะบางคนดาวเยอะนะครับบางคนต้องการซื้อสดอย่างเงี้ยผมก็เลยหารถรถบ้านมาขายให้นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องภาษีภาษีอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นแล้วราคานี้ได้เลยนะครับราคานี้ได้เลยจบจบกันเพราะว่ารอบก่อนก็โอเคเอารถเทสมาขายมันก็สวยอยู่สวยแหละแต่ว่าบางทีบางคนเขาต้องการดาวสูงหรือต้องการซื้อเงินสดเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของภาษีผมก็ขจัดปัญหาตรงนี้ไปไปเอารถบ้านมาขายให้ช่วงนี้ไปเฟ้นหาเพราะว่าบางคนที่เขาซื้อขับเบื่อๆต้องการเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า Fortuner มันออกรุ่นใหม่มาแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมรถกลุ่ม Legender รถอายุสองปีทำไมมาเป็นมือสองก็ตอนนี้มันเปลี่ยนรุ่นใหม่ไปเรื่อยบางคนเขาก็ตามรุ่นนะครับตามรุ่นไปเรื่อยเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยไม่ต้องแปลกใจนะไม่ต้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับก็ล้อ Legender ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กยี่สิบนิ้วนะครับแม็กยี่สิบนิ้วเป็นก้านเฉียงไม่ใช่ก้านตรงเหมือนตัว ที อาร์ ดี ตัวก่อนนะยางก็เป็นชุดติดรถมาเพราะว่าอันนี้เพิ่งไมล์สามหมื่นกิโลใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ warranty ศูนย์ก็น่าจะเหลืออีกประมาณปีหนึ่งนะประมาณปีหนึ่งนี่ไมล์สามหมื่นสองพันกิโลก็ประมาณนี้นะครับรถสองปีก็ประมาณประมาณ สามสี่หมื่นโลโดยมาตรฐานก็จะอยู่ประมาณนี้นะฟังก์ชันตัวนี้ก็เป็นตัว full option ที่เพิ่งได้รับการผมใช้คำว่าเพิ่งได้รับการปฏิวัติใหม่ดีกว่า <laughs> คือถ้าถ้าปฏิรูปมันมันมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันเป็นการปฏิวัติใหม่มากกว่าก็คือพวกอ่า Adaptive ก็เพิ่งมาให้มาในตัวนี้นะครับ Adaptive Cruise Control ก็เพิ่งมาให้ให้ในตัวนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องเบรกเองอยู่ก็ดีใจกับ Fortuner นะที่เพิ่งมีมานะครับที่เพิ่งมีเรดาร์มาในตัวนี้แล้วก็ตัวกล้องรอบคันนะครับตัวกล้องรอบคันเดี๋ยวสุดท้ายดูตัวกล้องรอบคันก็เพิ่งให้มาในตัวนี้นะครับ โอเคละพวก multi พวกเอ่อ พวก multi พวก paddle shift อาจจะมีมาตั้งแต่ตัว gen ก่อน แต่เอาพูดถึงว่าตัวที่มันยังไม่มีแล้วกันนะ พูดถึงว่าตัวไม่มีก็คือจอขนาด เก้า นิ้ว นะครับจาก เจ็ด เป็น เก้า นะครับ เก้าจุดหนึ่ง หรือ เก้าจุดสอง ผมไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับก็เพิ่มเพิ่มขนาดเข้ามาให้มันใหญ่นะครับมันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่มีกล้องรอบคันให้นะครับก็พูดง่ายๆคือเป็นมิติใหม่เป็นเรื่องใหม่ของ Toyota Fortuner ถึงแม้ว่าจะเพิ่งมีมาก็ขออนุญาตให้พูดถึงให้อวยหน่อยนะครับให้อวยหน่อยเพิ่งได้มาในโฉมของ Legender นี่แหละนะครับรวมถึงที่ชาร์จไร้สายนะฮะ Wireless Charger นะครับส่วนระบบขับทรงขับ สี่ ดี เอ ซี มีครบเหมือนเดิมนะ วี เอ ซี มีครบเหมือนเดิม ก็จะเพิ่มโหมดการขับขี่มาเป็น Eco Normal แล้วก็ Sport ปกติจะมี Eco แล้วก็ Power Mode นะครับตัวนี้เป็นโหมด Sport ที่ พูดง่ายๆคือถ้ากดโหมด Sport เนี่ย ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ นิดๆนะครับผมเคย test อยู่แต่ในบล็อกเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยนะครับประมาณ สิบ สิบสองนะประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ใจเราใจใจเราถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่า แรงบิดแรงม้าที่ให้มาผมว่าตอบโจทย์แน่นอนและที่สำคัญ มันเป็นเรื่องของสภาพแล้วก็ราคามากกว่าไม่สามหมื่นกิโลผมขายล้านสี่เก้าเก้านี่ บอกเลยว่าช้าไม่ทันแน่นอน และเป็นรถบ้านด้วยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีว่าจะต้องไปเสียภาษีอะไรมากมายไม่มีนะ แล้วก็ดอกเบี้ยผมรับรองว่าถูกแน่นอนทุกวันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงเป็น รายละเอียดชัดเจน นะครับเพราะว่าแต่ละคนมันได้ไม่เหมือนกันประวัติเครดิตของแต่ละคนก็ได้ไม่เหมือนกันนะผมก็จะไปโฆษณาว่าได้เท่ากันหมดมันเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนเงื่อนไขจะได้ดีมากดีน้อยขึ้นอยู่กับตัวคนซื้อนะครับอันนี้ต้องบอกชัดเจนเลยขึ้นอยู่กับตัวคนซื้อซึ่งเงื่อนไขผมจะเลือกเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของผมทุกเคสอยู่แล้ว นะ ในในตัว Fortuner Legender ตัวนี้นะครับ ใครสนใจอยากจะได้ สองจุดแปด ตัวท็อปสุดนะ สองจุดแปด ตัวท็อปสุดสวยๆ ไมล์ สามหมื่น กิโล หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ save เงินในกระเป๋าไปเท่าไหร่อ่ะ ล้านห้าเกือบสี่แสนนะครับเกือบสี่แสนบาทอย่างว่านะราคาก็จะ ไหลลง ตามตามปีมันแหละครับตามปีมัน เพราะว่า เมื่อมันเปลี่ยนรุ่นเร็วนะครับเปลี่ยนรุ่นเร็วราคาตลาดเองก็ต้อง ตามกลไกนะครับ ตามกลไกแต่ผมเลือกที่จะขายราคานี้เพื่อเน้นหมุนเร็วนะครับเน้นหมุนเร็วมาเร็วไปเร็วนะครับผมเชื่อว่า ถูกแน่นอนนะครับซื้อไปไม่ผิดราคา นะไม่ใช่พูดเฉพาะคันนี้นะพูดถึง Fortuner ทุกคันที่ผมมาขายรับรองว่าท่านซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดราคาแน่นอนนะครับด้วยสภาพที่เราการันตีให้โครงสร้างที่เรา ดูผมมาดูด้วยตัวเองแหละนะครับปกติผมผมเป็นคนซื้อรถนะครับไม่ใช่คนขายรถแบบทีเดียวหรอกผมเป็นคนซื้อรถแต่ว่าผมดูเอง present เองเนี่ยผมไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้ามั่นใจสบายใจได้เลยนะครับนี่คือรถเดิมๆนะยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่ม ยังไม่มีการไปอัปเกรดอะไรยังไม่มีการไปยกไปแต่งไปลงมงลงแม็กอันนี้คือ standard เดิมๆโรงงาน นะขวัญใจรถเดิม Legender ขับสี่สวยๆคันนี้ สภาพดีไมล์น้อยจบๆนะ Kick sensor ผมเตะโชว์ไปหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้เพื่อความกระชับเพราะว่ามีอีกหลายคิวที่ที่จะรีวิวต่อเพราะว่าผมจะรีวิวตัวขับสองกับตัว สองจุดสี่ ต่อนะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวขอไปเตะโชว์อีกคันหนึ่งแล้วกันนะคันนี้เตะโชว์บ่อยแล้วนะสำหรับ สองจุดสี่ อ่า สองจุดแปด Sigma โฟร์ ตัวนี้ ก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพนะครับสีขาวหลังคาดำ สวยๆแจ่มๆรุ่นพิเศษแต่งท็อปสุดมาจากโรงงานแล้วใครอยากจะได้อยากจะโดนในตัว Fortuner ขับทรงไหนก็หล่อดูดีอยู่แล้วนะครับยิ่งเพิ่มอัปเกรดออปชั่นเข้ามายิ่งตอบโจทย์เข้าไปกันใหญ่นะครับทิ้งผมเรียกทิ้งแพลตฟอร์มจากตัวเดิมไปเยอะพอสมควรนะครับเหมือนที่ผมบอกคือมาปฏิวัติใช้ออปชั่นในยุคนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มสภาพถ้าใครเล่นมาหารถมือสองแบบนี้ นะครับยังไงก็คุ้มนะครับการันตีให้คุณภาพจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook ก็แล้วแต่หรือทุกแพลตฟอร์มที่ทางมงคลเรามา present หรือว่ามาขายรถมือสองนะครับรถมือสองคุณภาพราคายุติธรรมวันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับสวยถูกใจแน่นอนสำหรับ Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ สามหมื่นสองพัน กิโล หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ